เยี่ยมเลยเนี่ยเจ้าต้องไปขยายเอาบ้าน
นี่ล่ะ
สวัสดีครับ มาเบิ่งสวนข้าวโพด แก่แล้วครับข้าวโพดอ่ะ
แล้วเก็บได้แล้ว
บ้านในบ้านโนนตะคอเขาเจ้ามีสวนอินทผลัมบ่แม่น
ข้าวโพดแก่แล้วเอาไปต้มหลายเทื่อแล้วครับ
ต้มหลายเที่ยวแล้ว
อันนี้มันนี่หยัง
บักพริกตัว
ฝั่งนั้นบ่ได้หดมันเลยเหี่ยว
บักพริก
บักเขียก็ใหญ่แล้วตัวนี้ไม่
เนี่ยปลูกข้าวเดียว
ปลูกข้าวเดียวใหญ่แล้วบักเขีย
บักเขียต้นหาบาทนี่เห็นมั้ย
ฮะ
ต้นหาบาทเนี่ย
ปาด
ซื้อมาจากตลาดบ้านนาโพนแล้ว
นี่มัน
เนี่ยเห็นบ่ใหญ่ไว้อีหลีบักเขียแม่
ไงไว้ปลูกม่อมมาปลูก
โอ้บังเอิญซ้อนนี่แหม
จักกันแถวม่อมพนาซี่แถวรถไฟมาได้ทีนตัวนั้น
ข้าวโพด ข้าวโพดไหม
ไม่ทีบ่ได้
แม่น
เอาเดี๋ยวมาไป
มีแต่ฝักใหญ่ๆครับข้าวโพดอ่ะ
ก็คนละครั้ง
นี่แก่แล้วพี่ ได้ไปต้มแล้ว
เลี้ยงกินทั้ง
เนาะ
กินต้มมากันกินทั้งนั้นเอาไป
ครับนี่แต่ฝักใหญ่ๆเลย
ฝากไปขอกล้วยกันนะ เอาไปคุณ
มัดไว้
คุณฝากขอกล้วย
ปลูกข้าวเดียวครับข้าวโพดน้อยนี่มันเป็นน้อยไอ้มันแก่ไว้ครับ
โอ้หลายตัวเลย
อยู่สวนครับนี่สวนอีสานบ้านเฮานี่แหละ
ตัวเด้อบ่ขี้คร้านเลี้ยงเด้อบ่ได้หาหญ้าให้
หาหกต้นแล้ว
บ่ได้หาหญ้าให้
ครับ
แต่กินเขาแล้วก็
สวนอีสานบ้านเฮา
หา ของฉันบ่ของเงินมาแต่ว่า
เบิ่งข้าวโพดครับ
เบิ่งอันนั้นเพื่อเป็นเขา
แต่ฝักงามๆ
ปาดไปพัด
แต่ฝักใหญ่ๆงามๆบักเขียก็ใหญ่ไว้เนาะบักเขีย
เป็นดอกแล้ว
เป็นดอกแล้วครับบักเขียเป็นดอกแล้ว
คุณบ่ได้ไปหาโคกยากแล้ว
โง่ท่า
เป็นดอกแล้วบักเขียผมเห็นบ่ ปลูกข้าวเดียวเป็นดอกแล้วครับบักเขียไหม
เดี๋ยวเป็นดอกแล้ว
โอ้ยมาอึมาอึ
เป็นน้อยพร้อมนี่เลยนะเขียนน่ะให้มันจะเป็นดอกเป็นน้อยพร้อม
บักพริกก็งามแล้วครับบักพริกน้อยบักพริกอิหยังพริกน้อยติ
บักพริกน้อยให้บักพริกม่วงน้อยลงเนี่ย
พี่สวนข้าวโพดเฮา
เอามาตั้งแต่ กำแพงเพชรผู้นี้น่ะ เท่าหนุ่ยน่ะเอามาตอนเฮาบุญกฐินน่ะเท่าหนุ่ยเอามา ไปเห็นแล้วให้ปลูก ตัวนี้มันคือทรงเป็นเหี่ยวๆอย่าง
แดดฮ้อนช่วงนี้แดดฮ้อนปลูกผักก็เหี่ยวเปียงน้ำนะครับช่วงนี้
เปียงน้ำเนาะ300อยู่น้ำ
โอ้อันนี้เนี่ยอินทผลัมอยู่ทั้งพี่อีกสองต้น
บ่บักพร้าวตัว
แต่มัน นี่ก็มี
ครับเหี่ยบอกว่า
เอาเดี๋ยว
ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดงามๆครับพี่น้อง สวนข้าวโพด
ต้นนี้มันตายหรือมันยังนี่
ปลูกอะไรอย่างไรแนว พอได้อยู่ได้กินเสร็จแล้วครับพี่น้อง สวนหย่อมสวนปลูกผักสวนผักผักสวนครัว <laughs> บ่ผิดบ่ถูกแล้วครับ โอ้ผักกะหล่ำไหมงามแท้ เอาไปผัดใส่ไข่ โอ้แดดฮ้อนครับ นี่มื้อนี้ก็พามา เบิ่งสวนผักแล้วครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้อันนี้กันผักเอียงผักกันผักหนามก็มีครับนี่ผักหนาม นะครับต้นผักหนาม ใบมันเอาไปผัดใส่ไข่ครับ แซ่บเลยเนี่ย ผักหนามก็กำลังปลงยอดแตกหน่อแตกยอแตกยอดแล้วครับนี่ ยอดใหม่อ่อนๆเลยครับนี่หน่อใหม่มันขึ้นมา ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ